ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
พูดคุยกันกับพี่รองธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ฟอร์มตลาดในสัปดาห์นี้เทรนด์เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ หนึ่งหกสองหก รวมไปถึงเซ็ตห้าสิบด้วยนะคะ ขอมุมมองหน่อยค่ะ
ครับสำหรับการดีดกลับเมื่อวานนะครับของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมมองว่าแนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด เอ่อ หกร้อยสามสิบ นะครับน่าจะเป็นด่านที่สำคัญแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการถูก take profit นะครับเพื่อเอ่อเรียกว่ารอในเรื่องของผลการประชุมนะครับของตัวธนาคารกลางสหรัฐนะครับน่าจะทราบผลในช่วงเช้าวันที่ สิบหก นะครับซึ่ง แนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นภาพในเชิงลบนะครับเกี่ยวกับการส่งสัญญาณในเรื่องของการลดตัวของ คิว อี แล้วก็การส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยในฝั่งของตัวตลาดหุ้นเนี่ยผมคิดว่าแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ น่าจะเป็นด่านสำคัญแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการย่อลง ไปทดสอบแนวรับที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อย จุดครับผม
ค่ะ หนึ่งหกสามศูนย์ หนึ่งพันหกร้อย กรอบประมาณ สามสิบ จุดนะคะ เอส ห้าสิบ ราคาซีรีส์
ใช่ครับ
Z นะคะ ก็ต้องลงตามด้วยหรือเปล่าคะ
ครับแนวโน้มนะครับก็มองว่าในฝั่งของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง เนี่ยดีดกลับนะครับเข้าใกล้แนวต้านที่ เก้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งเรามองว่าน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญหลังจากกลับขึ้นมาเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันที่ เก้าห้าห้า นะครับดังนั้นเนี่ยในฝั่งของตัว เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง เราแนะนำ Take Profit นะครับที่บริเวณแนวต้านที่ เก้าหกเจ็ด ถึง เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็ไปรอผลในเรื่องของตัว เรียกว่าการ ประชุมนะครับในวันพฤหัสนะครับแล้วก็ให้รอการทะลุ เก้าเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปนะครับหลังวันพฤหัสเนี่ยนะครับจะเป็นสัญญาณในเชิงบวกแล้วก็มองแนวต้านที่ หนึ่งพันสิบ จุดนะครับแต่ถ้าย้อนกลับลงไปต่ำกว่า เก้าห้าห้า นะครับในวันพฤหัสก็จะเป็นภาพในเชิงลบแล้วก็แนะนำให้ short นะครับถ้าหลุด เก้าห้าห้า ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ไม่ใช่จุด short ใช่ไหมคะ ต้องรอ confirm สัญญาณที่ เก้าห้าห้า ก่อนนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าภาพของตลาดเนี่ยน่าจะเป็นแนวโน้ม sideway สร้างฐานเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันแต่ถ้ายืนไม่ได้หลุด เก้าห้าห้า เนี่ยก็จะเป็นภาพในเชิงลบครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้น long ก็อย่าเพิ่งเข้า short ก็อย่าเพิ่งเข้า รอสัญญาณก่อนนะคะ
ลองก็แนะนำให้ take profit ไปก่อนนะครับแล้วก็รอในเรื่องของผลการประชุมวันพฤหัสครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับมุมมองในช่วงภาคเช้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จะเป็นแนวต้านนะคะ สำหรับตัวของ S S นะคะ ซึ่งตอนนี้ใกล้ชนแล้วนะคะ ส่วนแนวรับด้านล่างจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เอส ห้าสิบ Series Z นะคะ ใครที่ลองมาแล้วนะคะ เป็นจุดของการ take profit ค่ะนะคะ ส่วนใครที่รอจังหวะนะคะ เข้าสถานะใหม่ คงต้องรอ confirm สัญญาณนะคะ ว่าจะสามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันได้หรือไม่ ถ้าในกรณีที่ยืนไม่ได้แล้วหลุดที่ เก้าห้าห้า นะคะ จะเป็นสัญญาณของการเข้า short ค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง wait and see นิดนึงนะคะ แล้วก็ในกรณีที่หลุด เก้าห้าห้า ลงไป ถ้าท่านต้องการ short เนี่ย สามารถใช้ตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะที่เป็นตัว ดี ดับเบิลยู เข้าช่วยได้ด้วยนะคะ แต่ต้องย้ำว่าต้องรอให้หลุดบริเวณ เก้าห้าห้า ก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่หลุดนะคะ ในกรณีเล่นขาลงเนี่ย ถ้าเกิดใครที่เทรดเซ็ตห้าสิบอยู่แล้วสามารถใช้ ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้นะคะ เก็งกำไรขาลงจะมีตัว เอส ห้าศูนย์สองแปด พี สองสองศูนย์สาม เอ ค่า Gearing สิบจุดสี่ Sensitivity ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ใครยังไม่เคยเทรดเลย สแกน คิว อาร์ Code มุมจอนะคะ เป็นเพื่อนรับบทวิเคราะห์ฟรีได้ Search at ThaiDW หรือติดตามเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อ